ชั่นจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถแทรกเตอร์คูโบต้ายาหม่องตราถ้วยทองครับมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวใช้ทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองวันนี้ต้องขอบคุณกับรถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมด้วยซุปเปอร์กาแฟขอขอบพระคุณครับ
เริ่มจะเดิมขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับเพชรพันล้านเป็นมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้านั้นแม่นนะครับแสดงให้เห็นมาในหลายไฟแล้วก็ฟอร์มการชกช่วงหลังก็ถือว่าสดใช้ได้เลยนะครับมาดูนะครับขยับเข้าไปโอ้โหเรียกว่ามีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดเจเจอาวุธก็แรงทุกลูกรูปร่างก็ได้เปรียบด้วยครับ
อ้าวบนเวทีนะครับดูดีเลยทีเดียวเพชรพันล้านแดงน้ำเงินเจเจอ้าวสองเจนะครับถ้าเติมอีกเจก็จิ้นนะอ้าวนี่นะครับฝ่ายแดงเพชรพันล้านน้ำเงินเจเจนะครับมาดูแม่รูปร่างน้ำเงินใช้ได้ถีบเท้าหลังไปทีหนึ่งแม่ถีบเท้าหลังนี่นึกถึงเลยในอดีตนะครับเชนน้อยสอสิริพันธ์นี่โอ้โหมวยมวยขวานะครับแต่ว่าถีบตีหลังนี่เหลือเกินเลยเอ้ามาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรพันล้านน้ำเงินเจเจเอาถีบอีกทีโอ้โหถีบทั้งสองตีนเลยตีหน้าตีหลังถีบได้หมดนะครับเจเจ
อ่ะนี่ครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์มาประมาณแบนตัมเวทอืมดูประเภทเดินได้ถอยเป็นแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเปิดเกมด้วยแหละครับเจอกันแบบนี้ก็สนุกเลยครับอาวุธคมหนักแรงด้วยกันทั้งคู่เพชรพันล้านสุราษฎร์ธานีเจเจพิษณุโลกครับเสือใต้กับสิงห์เหนือเสือใต้กับสิงห์เหนือไม่ใช่บาเยิร์นกับฮัมบูร์กนะครับพี่อาลี
เอาละครับดูว่าเจเจนี่ยกนี้มาชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งมีหมัดสลับเอาไว้เพชรพันล้านจะท้าดวลแล้วนะครับเดินขยับเข้าไปรูปร่างนั้นเสียเปรียบก็จริงนะครับแต่หัวใจนี่โอ้โหหลายๆไฟที่ผ่านมาก็ถือว่าสอบผ่านเดินขยับไปเรื่อยเอาเบียดเข้าไปเจเจก็มีหมัดนี่ครับคอยดักบวกอยู่แล้วก็ต่อยแม่นต่อยหนักนะครับอย่าพลาดนะครับเพชรพันล้าน
เอาเป็นเวลาขยับเข้าไปอีกแม่เจเจมาโง่เฮงดีเหลือเกินนะครับสีหน้าแววตากระจ้องทะมึงถึงเลยอ่ะนี่แหละครับชมทั้งเมืองเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชูชีพอุทัยนะสมพรหรือแม้กระทั่งสจต้งปราจีนนะครับนี่สจหลายจะจัดมวยพวกนี้ด้วยก็ดูรายการนี้อ้าวใครๆก็ดูทางเอ้าซ้ายมาสวยเพชรพันล้านนะครับเจเจขยับเข้าไปอีกนี่แหละจัดให้แฟนได้ตื่นเต้นตลอดเลยทีเดียวเอาซ้ายไปเจเจเอาว่าซ้ายมาเพชรพันล้านปลายยกปลายยกนี่นะครับเดี๋ยวรอรางวัลจากเคมอเตอร์ด้วยนะนี่นะครับนี่เอาซ้ายไปเจเจเพชรพันล้านโต้มามีเฮปลายยกอีกนิดนึงเอาขยับมาหมายรูปซ้ายไปเจเจเพชรพันล้านเอาขยับมาอีกมาแกย่องย่องย่องเจเจแหมหมดลูกนี่ไม่ได้หมดยกก่อน
โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เคมอเตอร์ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สามมาครับเริ่มจะออกอาวุธกันมากขึ้น เจเจนี่ชกในเกมตั้งรับมานะครับในยกที่สองยกนี้เริ่มขยับเข้าไปมีลูกถีบนำไปก่อน เอาละครับเบียดเข้าไปมีหมัดมีแข้ง มวยขวาทั้งคู่นะครับแต่แข้งซ้ายก็ถือว่าทำงานได้ดีด้วยกัน ดูว่าขยับเข้าไป เพชรพันล้านมาชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับ
เอาขยับมามาเจเจก็ชกแบบดูดิไม่กดดันด้วยนะครับเจเจเอา นึกอยากออกอะไรก็ออกเอา แม่เพชรพันล้านแดงนะน้ำเงินเอาเจเจเตะ แม่กาดไม่ตกนี่แหละครับศิลปะไม้ไม้มวยไทยถ้าร่างกายดีๆน้ำหนักไม่หนีกันต่างชาติก็ต่างชาติมาเฮ้อะมาเฮ้อะเออไฟแดงเพชรพันล้านนะครับน้ำเงินเจเจ นี่แหละ ทูพยูมวยมันวันศุกร์อย่างนี้มันอย่างนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยเอา เอาขยับเอาขวาของเจเจแกเตะได้ทุกเอาขาล่างมาแกเลือกไปเรื่อยนะครับเจเจแต่อย่ายุบอย่าย่นนะ
อ่ะตอนนี้เครื่องต้องติดต้องร้อนแล้วครับไฟแดงเพชรพันล้านมาถ้าเดินช้านี่ดูครับมาแข้งเจเจมาก่อนเลยครับ มาถึงจะบล็อกได้บังได้แต่ว่ารับไปเยอะๆมันมันมันจะเปรี้ยนะครับโอ้โหดูครับแขนซ้ายมาดูเจเจแกจ้องจ้องจ้องแล้วก็เล็งหวดไปที่ต้นแขนครับโอ้โหมาเดี๋ยวต้องดูว่าลูกลูกย้ำไปเรื่อยๆที่ต้นแขนของเจเจนี่มาจะส่งผลอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วก็ออกแม่นด้วยนะครับเจเจหนักแรงทุกลูกเลยนะครับแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาเพชรพันล้านขยับเข้าไปโดนเข้าไปเยอะๆเจเจไม่ปะทะดูนะครับแข้งขวานี่มาแต่ละดอกโอ้โหเจ็บๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็รูปร่างโอ้ย
โอ้โห โอ้โห
บวกศอกซ้ายนะครับเต็มปลายคางเลยครับ
นี่แหละครับฤาษี
ยุติการชกเลยครับ
ใครจะคิดเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวดูโอ้โหปักษาแหวกรังทีเดียวเลยนะครับฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไง ไม่คาดคิดเลยทีเดียวเดี๋ยวขอภาพช้ามาเลยนะครับภาพช้ามาเลยทีเดียวโอ้โหสุดๆเลยนะครับไฟแดงเพชรพันล้านโดนเจเจศอกซ้ายศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับนี่แหละ มาดูภาพช้านะครับปึ๊บ นี่แหละครับก้าวซ้ายไปปั๊บ นี่แหละครับปักษาแหวกรังทีเดียวโดนเต็มกระโดงคางเลยนะครับโอ้โหนี่แหละนี่แหละคาดไม่ถึงเลยทีเดียวฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกไปไม่ได้ยังไงดูดิเนี่ย ปังเข้าไปนี่แหละครับศิลปะไม้ไม้มวยไทยนี่ครบถ้วนเลยพลาดนิดเดียวนี่ถึงหามเลยนะครับนี่แหละโอ้โหสุดๆเลยวันนี้เจเจนะครับอพิมล